Multiple gunshots clear the block, the fun stops. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night, two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society. But they try to murder me, then they lie to me.
ครับวันนี้พวกเรามาจากรายการ IT คู่ประชาชนนะครับ วันนี้พวกเราก็จะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับ ว่าถ้าเกิดสักวันหนึ่งคุณขาดไอทีขึ้นไป คุณจะรู้สึกยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะไปเชิญรับชมได้เลยนะครับ ว่าพวกพวกผมจะไปสัมภาษณ์พวกเขาว่าเขาจะรู้สึกอย่างไรบ้างเชิญเลยครับ
มามา
คอมพิวเตอร์
ก็คง ตอบอื่นไม่ได้
คือแบบว่าแยก
คิดว่ายังไงคิดว่ายังไง
ก็ ขาดโทรศัพท์มันขาดใจค่ะ
ขาดใจโอเคครับ
ครับผม วันหนึ่งอะถ้าชีวิตที่ขาดไอทีขึ้นมาคุณจะรู้สึกยังไงเช่นพวกโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยคุณจะรู้สึกยังไงบ้าง
ตอนที่ป่วยเนี่ยเรื่องมันแบบไม่มีเพื่อนเพื่อนจะ ถ้าเพื่อนแบบเขาว่างก็มาเยี่ยมได้แต่ถ้าเพื่อนไม่ว่างเราไม่สามารถคุยกับใครได้เลยอย่างเงี้ยใช้โทรศัพท์ ไม่มีสังคมอย่างเงี้ยใช่ แล้วก็ ขายของขายพวกขายของในเน็ตอย่างเงี้ย ตลาดอะไรเงี้ย
คือขายของในเน็ตก็คือให้สะดวกสบายขึ้น
ใช่
เขาป่วยติดต่อการสื่อสารก็คือติดต่อได้สะดวกสบายขึ้นไม่เหมือนสมัยก่อน ครับขอบคุณมากนะครับ ครับขอบคุณครับ
ขาดไอทีเช่นโทรศัพท์จะมีผลกระทบอะไร
ก็ทำให้การติดต่อไม่สะดวกค่ะ การติดต่อล่าช้า แล้วถ้าเกิดว่ามีธุระมาหรือว่าฉุกเฉินขึ้นมาก็จะเดือดร้อน
โอเคครับ
ครับผมครับ
สมมุติว่าน้องไม่มีไอทีน้องจะรู้สึกไง
ก็คงรู้สึกชีวิตขาดอะไรบางอย่างไปครับ
ขาดอะไร ชีวิตที่ขาดหาย
ครับเพราะว่าโทรศัพท์เป็นทั้งแบบ เครื่องเตือนความจำไว้จดจดจดบันทึกก็ได้ครับหรือว่าฟังเพลงดูหนังฟังโทรศัพท์ได้ครับ
ขอสามคำให้ไอทีหน่อย น้องน้องก็
สุดยอดมากครับ
แล้วน้องของท่านล่ะครับ คิดยังไงกับถ้าเกิดวันหนึ่งเราไม่มีโทรศัพท์
ก็ปกติผมก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปแล้วก็ฟังเพลง ก็ ถ้าต้องไม่มีโทรศัพท์แล้วต้องมาลำบากกล้องเนี้ยผมก็คงไม่มีรูปไว้เป็นความทรงจำ
ขอสามคำ
กดถ่ายรูป
ถ่ายรูปเยี่ยมยอด
ก็คงลำบากครับพอดีก็ต้องใช้ติดต่อพ่อแม่แล้วก็เพื่อนด้วยครับ เรื่องติดต่อสื่อสารครับกับแฟนด้วยเปล่า อ่า ขอสามคำขอสามคำขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้
จากหัวข้อสัมภาษณ์วันนี้ที่เราสัมภาษณ์ ประชาชนรอบๆอนุสาวรีย์ว่าถ้าขาดไอทีไปคุณจะอยู่ได้ไหม ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
ไม่ได้ครับ
อยู่ไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น
โอเค อย่างเช่นการคมนาคมนะครับก็จะขาดพวก จี พี เอส ไปคือการสื่อสารการนำทางคือการนำทางเขาอาจจะแบบว่าคนไปไม่เป็นก็อาจจะไปไม่เป็นเลยก็ได้เพราะถ้าเกิดไม่มี จี พี เอส ของ ไอ ที ก็จะไปไม่เป็นเลย มันยังมีหลายๆอย่างเช่นการจัดไอ้นี่ของเรือก็คือใช้เรดาร์ในการเดินทางของเรือเครื่องบินก็เหมือนกันก็ต้องใช้เรดาร์เหมือนกันในการควบคุมการบินอาจจะมี การใช้ควบคุมการบินเป็นระบบ automatic คือระบบของทางเครื่องบินเขาอะครับคือบินอัตโนมัติเพื่อไม่ให้ กัปตันเหนื่อยโอเคครับงั้นต่อไปก็เชิญคุณมาเลย
ก็เช่นเทคโนโลยีของพวกการศึกษาอย่างเงี้ยนะครับ ก็เช่นพวกโปรเจคเตอร์อย่างเงี้ยถ้าเราไม่มีก็ การเรียนการสอนก็จะยากขึ้น
ครับสำหรับผมนะครับเป็นเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์ครับอาทิเช่นกล้องนะครับที่ไว้ส่องตรวจดูคนไข้ภายในหรือเครื่องอัลตราซาวด์ไว้ดูเด็กในท้องครรภ์นะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ช่วยให้มนุษย์เราเนี่ยมีชีวิตอยู่รอดต่อไปได้อย่างเยอะเลยครับครับ
และสุดท้ายนะครับขอกล่าวสั้นๆว่าถ้าขาดไปครับจะมันอยู่ไม่ได้จริงๆครับผมขอบคุณมากครับ ครับ
See you next day ครับ
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง
Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out?
But the party was nice, the party was pumping.
Hey, yeah.
And everybody having a ball.
Hey, hey.
Until the fellas started.